มาดูวิธีการกันนะครับ หน้าต่างฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ กดไปที่ YouTube นะแล้วก็ Subscribe นะครับ ยอด Subscribe นะครับ ถ้าเรากดหนึ่ง Subscribe นะครับ เราก็จะได้มาสามเหรียญนะครับ ตอนนี้เหรียญเรามีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ สามเหรียญถือว่าน้อยนะครับ แฟนเพจกดไลค์แฟนเพจดีกว่านะครับ กดไลค์แฟนเพจนะครับได้ถึงสี่เหรียญนะครับ ลองกดดูนะครับ กดไลค์แฟนเพจกดยังไงให้ได้เหรียญนะครับหนึ่งสามแปดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้อย่างไร นะครับ ให้เรากดถูกใจ จนขึ้นสีดำนะครับ พอขึ้นสีดำเราก็ปิดหน้าต่าง หนึ่งสามแปดอยู่นะครับได้มาสี่เหรียญครับ หนึ่งสามแปดเดี๋ยวเรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับกดตรงนี้แล้วหนึ่งสามแปดก็จะกลายเป็นหนึ่งสี่สองนะครับ กดไปที่ Subscribe นะครับ หนึ่งสี่สองครับ ตรงนี้นะครับกดติดตามนะครับก็จะได้ แค่สามเหรียญนะครับลองดูนะครับ ติดตามแล้วก็ปิดหน้าต่างนะครับ ตอนไหนยังไม่ติดตามเราก็ติดตามนะครับแล้วเราก็จะได้เหรียญมาเหรียญนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวจะได้สามเหรียญนะครับสี่สองอยู่นะครับ ขึ้นตรงนี้ว่าติดตามแล้วก็ปิดหน้าต่างนะครับ หลังจากนั้นก็มาคลิกตรงนี้เพื่อเปลี่ยนหน้าต่างตรงนี้นะครับเหรียญก็จะได้อัพสี่สิบห้านะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเวฟ ตรงนี้นะครับ กดให้เป็นสีดำนะครับ พอดำแล้วก็ปิดหน้าต่าง นะครับ ได้มาสี่เหรียญนะครับ Instagram บ้างกดไลค์ Instagram นะครับ ได้หนึ่งเหรียญน้อยไหมครับน้อยครับเสียเวลา นะครับ มันก็จะมีนะครับ ก็แล้วแต่อยู่ที่การตั้งค่าของแต่ละคนนะครับว่าเขาจะให้ สี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญแปดเหรียญนะครับ เอาคนนี้นะครับสี่เหรียญสี่เก้าอยู่นะครับ กดให้เป็นสีดำนะครับ สี่เก้าอยู่นะครับ กดให้ดำดำเสร็จก็ปิดหน้าต่างนะครับ ได้มาสี่เหรียญ ก็ลองกดดูนะครับ ไม่มีนะครับ เขาบอกว่าเพื่อลดความเสี่ยงในการถูกบล็อก กรุณากดในเมนูอื่นก่อน หรือรออีก สิบแปด นาทีแล้วค่อยมากดในเมนูนี้ นะครับ บางอย่างนะครับก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเลือกออกไปว่า หน้าหน้าต่างไหนที่สามารถกดได้อย่างเช่นผมสมมตินะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ สมมติว่า แบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องปิดหน้าต่างแล้วก็ไปหาที่อื่นต่อนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าก็ใช้งานไม่ได้ อ่ากด like photo ก็คือกดไลค์รูปภาพดูบ้างนะครับห้าเหรียญ นะครับ ดูแถมด้วยว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ นี่มันไม่ได้เราก็ปิดเลยครับ กดไลค์แฟนเพจนะครับ มันจะมีบางอย่างที่ได้นะครับ เราก็กด เห็นไหมครับ นี่ครับ มันขึ้นให้เรากดได้ เราก็กดนะครับ จนให้มันสีดำก่อนแล้วค่อยปิดปิดครับ ได้ครับ โอเค มันก็จะมีโบนัสพิเศษให้เราด้วยนะครับ นี่ครับ โบนัส รับโบนัสประจำวันนะครับ สามสิบเหรียญ รับเลยครับ จาก หนึ่งห้าเจ็ด รับมา สามสิบ ก็เป็น หนึ่งแปดเจ็ด ก็ไปคลิกที่หน้าต่างตรงนี้เพื่อมันเปลี่ยนหน้าก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็น นี่เห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้สักสองเหรียญนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็รีบปิดเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ลองไปทำดูกันนะครับ เว็บ ปั๊มไลค์ปั๊มยอดคนติดตามนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ซิตไลค์ ดอท โอ อาร์ จี สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ